ช่วง Singha World of Speed สมราคาเต็งหนึ่งของการแข่งขัน TSS The Super Series รุ่น Supercar GT3 สำหรับ Singha มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ภายใต้รถแข่ง Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ GT3 หมายเลข สิบสอง ของปิติพิรมภักดี ที่จับคู่กันตศักดิ์กุศิริ หลังทั้งคู่ผนึกกำลังคว้าชัย race ส่งท้ายในการแข่งขันที่บุรีรัมย์โดยการชิงชัย race ที่ สิบ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมารถแข่งหมายเลข สิบสอง ของปิติและกันตศักดิ์ได้ออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole ซึ่งแม้จะโดนแซงในช่วงครึ่งทางแรกแต่ ยี่สิบ นาทีสุดท้าย ปิติเร่งเครื่องขึ้นมาเรื่อยๆ ก่อนแซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ หนึ่ง และเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก พร้อมเก็บเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน คว้าแชมป์ประเทศไทยรุ่น Supercar GT3 ไปครองได้สำเร็จ ส่วนรถหมายเลข แปดสิบเก้า ของวรวุฒิพิรมภักดีกับคาร์โลแฟนแดม จบการแข่งขันอันดับที่ สี่ Overall หลังจบการแข่งขัน TP12 ปิติพิรมภักดีเผยว่า ดีใจที่ได้กลับมาแข่งในประเทศไทยอีกครั้ง และแข่งคู่กับนักแข่งไทย กันตศักดิ์กุศิริที่ train มาสร้างโรงเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้น และก็สามารถคว้าแชมป์ประเทศไทยได้สำเร็จ ร่วมติดตามผลงานของนักขับและทีมแข่งหัวใจ Singha ในทุกสนามแข่งขันได้ที่แฟนเพจ Singha มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์